นานไหมกว่าจะได้แบบเพลงนี้มา
อุ้ยเกือบสิบนาทีอะ
อุ้ยนานมาก นานกว่าแบบที่เขาเตรียมพร้อมที่ถ่าย mv อีกอะ
ทีมตากล้อง
ช่างแต่งหน้าดิวเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงช่างแต่งหน้าส่วนเพื่อนดิวตอนห้าทุ่ม
ดิวนางเอกตอนกี่โมง
ตีสาม
ตีสามสามคำกับเพลงเนี้ยเหนื่อยชิบหาย อินฟูมาเยอะขนาดนี้ ถ้าเพลงนี้ไม่ดังอ่ะ มึงออกจากวงการไปเลย วันนี้ฉันมาถ่าย mv เมร่อนที่โด่งดังใน TikTok เพลงยังไม่ได้ปล่อย กูก็งงเหมือนกันมันดังได้ยังไงนะคะ และตื่นแต่ตีห้าขับรถมาประมาณสามชั่วโมง คิดตั้นคนละที่ค่ะ คนละชงค่ะ คุณเอแคลบอกว่าแม่ชงเจริญนะ เรียบด่วน และไม่มีการส่งโล ไม่มีการส่งว่ากูต้องแต่งกับใครแต่งหน้ากับใครชุดกูเป็นชุดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพลงนี้ทุกคนรอดูความเซอร์ไพรส์เป็นนักร้องมาสิบสี่ปีไม่เคยเจอเซอร์ไพรส์ขนาดนี้มาก่อนเป็น mv ที่กูไม่ทันตั้งตัวเลย เพลงอะไรเฮ้ยเอ้ยถ่าย mv วันที่หนึ่งกูรู้ตัววันที่สามสิบเอ็ดแล้วกูถามว่าชุดกูอะไรหนูเตรียมให้แล้วแม่มันไม่ถามไซส์กูด้วยนะ
แล้วล่าสุดอะไรรู้ป่ะเอแคร์บอกว่ามึงจองสตูให้หน่อยให้เยจ้าไปอัดใหม่บอกว่าอัดอะไรอีก
เพลงมึงปล่อยไปแล้วมึงให้กูอัดอีกแล้วอะนี่ไงรอมาแต่งให้พี่ใช่ปะ
มีป่ะ มีป่ะแป๊บนึงแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ดอลลาร์แต่งเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ความรุ่นวายมันตายวันแรกใครแต่งให้กูยังไม่รู้เลย
เยอะไม่หมด
กูบอกว่ามึงแน่ใจนะว่ามึงจะให้กูแต่งกี่โมงพี่เตรียมไว้แล้วแม่แม่มาเลยแม่ได้แต่งเลยยังยังเธอวันนี้นะคะส่วนแต่งหน้ากับแม่ดอลล่าร์นะคะนี่เธอนะคะ
เออ เออ
ตื่นเต้นนี่ดอกขี้จะแตก
คุณแม่ <laughs> ไปดูไอจีแม่จ้ะแม่คือแต่งดาราเยอะมากแล้วแม่บอกตื่นเต้นแต่งแต่งกูตื่นเต้นจังไปก่อนแม่
ขี้จะแตก
พี่จ้าสวัสดีค่ะ
บอกแม่เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะโหตื่นเช้ากันมากเลยนะคะ
ดารา
อ๋อไม่มีใครนอนนะไม่มีใครนอน
ถ้านอนน่าจะไปบ่าย
อ๋อ
เสียดายพี่จ๋าเนาะปีหน้าแล้วกันเนาะ
จองเลย
เขาจองจองแล้วแต่ยังไม่รับเนี่ยไม่ให้คำตอบคุณเลยนะปีนี้โชคดีมีงานที่สวนผึ้งช่วยไว้แล้วเราก็เห็นงานปีนี้แล้วปีหน้าก็เลยไม่รับ <laughs> ถ้าปีหน้าไปวันเกิดเขากูต้องขอขึ้นวงแรกเพราะถ้ากูไม่ขึ้นอ่ะกูคงไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะกูน่าจะเมาอยู่ข้างหน้าเป็นวันเกิดอะไรที่เจ้าภาพเขาไม่เมาเลยเจ้าภาพอะทำไมไม่เมาเลยวันเกิดเขา
เละเละ ฟังนะที่ไม่มาเพราะอะไรรู้ปะเราหมดเราหมด
อ๋อ
เฮียปะ
โอ้ยเฮียมากเป็นวันเกิดที่แบบแดกจนเหล้าหมดประเทศค่ะ
เจ้าภาพบอกว่าเหล้าหมดกูยังไม่ได้เมาเลยโอ้ย
เจ้าภาพถือว่าไม่ถึงปีนี้ถือว่าไม่ถึง
เออไม่ถึงไม่ถึง
รอปีหน้า
ตอนแรกนึกว่าจะดีอีดอกเล่าหมด
อ่าผู้จัดการพี่จ๊ะล็อกคิวเลยนะคะยี่สิบเก้ามีนาปีหน้านะคะเออแต่เอแคร์ไปง้อหลายรอบมากเลยเนาะแม่มาไม่ได้จริงเหรอปีนี้เนาะ
เออ เออ อ่ะพูดตรงๆนะเขาเป็นคนดีนะเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่ไปคืนงานหนูเถอะมางานหนู ก็เลยบอกว่าโอเคดิวแต่มึงกูจะบอกว่ากู admit มึงห้ามมีคลิปหลุดไปนะโอเคแม่โชคดีนะที่กูไม่ admit ไม่งั้นกูได้โด่งดังอีกเลยสัตว์ เมื่อกี้จ้าฉันตกใจมากฉันนึกว่าใส่สีเขียวจ้าฉันก็เดินตามชุดไปไม่ใช่ค่ะของพี่ไอซ์กูตกใจเลยเพราะถ้ากูเขียวนะกูต้องเด่นแน่ๆเพราะหน้ากูสีเขียวไม่ได้เลยเขียวนั้นคือถ้าไม่สวยจริงตายซึ่งถามว่าชมพูรอดไหมกูก็ไม่รอด ลองเลย
A few moments later.
ที่นานไม่ใช่อะไรนะคะแต่งตัวเสร็จแล้วเฮ้ยทำไมกูรู้สึกโล่งๆกูลืมใส่เกงในจ้าสาวอย่าคิดว่าเป็นมุกเป็นเรื่องจริงค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในกอง
ใช่ครับเดี๋ยวพี่จ๊ะจะนั่งนี้กับเพื่อนอ่ามาเมาส์มอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอยู่กับผู้ชายนักกล้ามคนหนึ่ง อ่าพี่จ๊ะครับแล้วพี่จ๊ะเดินมานั่งกับน้องเอแคร์นะแล้วก็เมาส์มอยเมลอน ใช่อ่ะลองซ้อมกันทีหนึ่งครับอ่ะซ้อมกันทีหนึ่งดูมา รอดแมนรอด ประมาณนี้เลยครับแค่นี้ใช้แค่นี้ คิวไปไม่ทันขออีกทีครับขออีกทีขออีกที
เพื่อนอีเม
อ่ะแกโอนมาอ่ะครับผมอ่ะสวยเลยจอยกับเพื่อนจอยกับเพื่อนจอยกับเพื่อนนะ
เต้นแรงกว่าพวกถ่าย เอ็ม วี
ถูก
เหมือนพวกแบบนางเอกพวกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
จริงจริงแบวเลยแนวแบวเลย
ตาถึง
และเขาอ่ะไม่ได้ใช้ช่างกองนะจ๊ะเขาใช้ช่างตัวเองค่ะ
ช่างมัน
เดี๋ยวรอดูถามเขาว่าคุณเข้ากี่โมงเขาบอกยังไม่รู้แต่แต่งตัวเสร็จแล้ว
เออคือเอแคร์ให้โจทย์มาบอกว่าให้แต่งตัวให้สวยแล้วให้มาเป็นแบบพวกแบบตัวแม่เลยอย่างเงี้ย
ให้แต่งให้สวย
เออแล้วมา
แล้วทำไมไม่ทำตามโจทย์
น่ารักใช่ปะ เอาเป็นน่ารักแกมแกรมแกมแกรม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยซีนนี้จะเป็นซีนที่แบบอุ้ยอีเมลอนไปยั่วผู้ชายแล้วก่อนหน้านี้เรายังไม่ถ่าย พี่จ๊ะขยับซ้ายตัวเองนิดนึงครับซ้ายตัวเองอ่ะขยับตามขยับตามอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงน้องไอ้แค่ถอยหนึ่งก้าวครับอ่าโอเคอ่ะระวังระวังระวัง อ่ะพี่จ๊ะพี่จ๊ะเดินหน้าเข้ามาพร้อมนะ ลองซิงนะครับ Energy นะข้างหลังเต็มตัว
ตอนแรกพี่ก็ว่าพี่ขาวอยู่แหละ ไม่เราผ่องออร่าใคร หนูมากี่โมงวันเนี้ย
เก้าโมงค่ะ
แล้วเขาให้มาในธีมอะไร
ตอนแรกอะบอกว่าน้ำสงกรานต์สีสันสงกรานต์แล้วพอเสร็จปุ๊บเพิ่งโทรบอกเมื่อเช้าตอนเก้าโมงว่า
อ่า อ่า อ่าเก้าโมง
เอาชุดไปผับมาด้วยสองชุด
อ่าก็วันนี้เราเตรียมมากี่ชุด
สี่ชุด
แล้วคิดว่าวันนี้มีใครเข้ากันบ้างวันนี้
ไม่มี
ไม่มีสามคำกับเพลงเมร่อนหนูจะให้คำว่าอะไร
ร่อนมากแม่เออ
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีเมตัวจริงจ้าคนที่จะมาฆ่าอีกี้ก็คืออีเมค่ะแล้วเมื่อกี้ฉันนั่งดูอีเมร่อนคือแบบฉันบอกเลยนะคือเลิศเกินพี่ไออ๋ออีเมจะเป็นลมแต่หนูบอกตรงนะกินข้าวบ้างเดือนนี้กินข้าวยัง
เนี่ยกินข้าววันแรกเดือนนี้เลยนะ
อ่าเมื่อกี้นี่กูตกใจมากเขายืนข้างกูว่าเก่งไงนางเอกร้อยล้านกูว่าเก่งกูว่าเก่งกูว่าพี่ทำไมพี่ผอมจังวะเขาบอกเออเนี่ยพี่ไม่ได้กินข้าวเลยพี่เพิ่งกินข้าววันแรกของเดือนนี้เลยกูบอกเฮ้ยกูงงว่าสามสิบวันน่ะไม่กินข้าวได้ไงเขาบอกเนี่ยวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนกูบอกโอเคดีละผอมไปไอ้ผอมไปดีละ สามคำกับเพลงเนี้ยพี่อยากจะบอกว่าอะไรสามคำ
เหนื่อยชิบหาย
ให้สามคำกับเพลงเนี้ยหนูจะให้คำว่าอะไร
ยังไม่ได้นึกเลย
ยังไม่ได้นึกเลยฮะ <laughs> ยังไม่ได้นึกเลยน้องบอกแรปนะคะคุณค่ะที่แบบโจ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 นี่คือน้องเป็นคนแต่งเองมาสักท่อนหนึ่งเมื่อกี้นะอะ
เมร่อนนะเมร่อนเมร่อนเลยอะ
เอาท่อนมึงสิ โอ้โห
ท่อนแรปอะไรนะเมื่อกี้
เออ
เออ
นะท่อนแรปอะไร
เออ
เขาบอกว่าเธอชอบหมาผมชอบหมาแล้วคุณชอบไหมอ่ะ
อ่าผมชอบหมา ไม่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 ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมไม่ได้เป็นหรอกตอนสิทธิ์ชอยเวลาแทงนุกอะผมกดไซส์อะไรสักอย่างประมาณนี้
เออ
อะไรสักอย่างเราไปฟังกันแล้วจำท่อนตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
เธอเป็น mv ที่ฉันแบบสะกิดเจ้าของเพลงแบบว่ามายืนตรงนี้มาตรงนี้ค่ะเธอคือเจ้าของเพลงค่ะแล้วเขาหันมาว่าฉันว่าอะไรรู้ป่ะคิดไม่ถึงคิดไม่ถึง คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของเพลง
ไม่หนูคิดว่าหนูเป็นแขกรับเชิญ
แล้ววันนี้เราแต่งตัวเป็นเมลอนเลย
คือคือเราจ้างทุกคนมาให้เราเป็นแขกรับเชิญคือไม่ได้เป็นว่าเป็นเจ้าของเพลง
อ่า นานไหมกว่าจะได้แบบเพลงนี้มา
อุ้ยเกือบสิบนาทีอะ
นานมากนานกว่าแบบที่เขาเตรียมพร้อมที่ถ่าย เอ็ม วี อะและเธอฉันจะบอกว่านางโอนางเอกนะคะที่เธอเห็นนะคะเขาดิวนางเอกตอนกี่โมง
ตีสาม
ตีสามถ่ายเจ็ดโมงเช้าดิวนางเอกตีสาม
ไม่ใช่แค่นางเอกนะทีมตากล้องช่างแต่งหน้าที่ดิวเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมง
อ่าเจ็ดโมงอ่า
ช่างแต่งหน้าส่วนเพื่อนอะดิวตอนห้าทุ่มมีบางคนสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่ง
อ่า และถ้าเพลงเนี้ยออกไปแล้วเพลงดังเลยจะร้องเพลงไหม
ไม่ลองไม่ลอง
โอเคโอเคจบนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะถ้าเอแคไม่ร้องก็ฝากติดต่องานพี่จ้าด้วยเดี๋ยวกูร้องให้มันเอง
โอ้เดี๋ยวให้ทีมพี่จ๊ะเขาร้องเราก็เพราะไง
เอาเอาดีๆพูดพูดพูดตรงทำไมต้องเป็นพี่มาร้องเพลงนี้วะ
อ้าวเราโตมากับพี่จ๊ะ
อาสยาม
อาสยาม
อ่า
นึกออกวะ
ฉันถามเขาว่าหนูลูกธีมชุดเนี่ยธีมอะไรเขาส่ง เอ็ม วี มีทองท่วมหัวมาให้ฉันแล้วบอกฉันว่าหนูโตมากับอาสยามแม่
แต่ไม่บอกธีม
ไม่บอกธีมดีนะกูไม่ใส่ชุดมีทองท่วมหัวมา อ่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณน้องเอแคร์ด้วยขอบคุณนะครับ
แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์เพลงเมร่อนกันเยอะๆนะคะอย่าลืมร่อนกันนะคะเธอค่ะสงกรานต์นี้เธอต้องร่อนกันเยอะๆจ้ะ
มาแน่เนาะเพลงนี้มาไหม
มาอยู่แล้ว
อวยพรหน่อยสิแม่เลยอวยพรหน่อย
เชื่อแม่นะอินฟูมาเยอะขนาดนี้ถ้าเพลงนี้ไม่ดังอ่ะมึงออกจากวงการไปเลย